มาแล้วครับขบวน 417 วันนี้กล้องก็สั่นน้อยลงฮะ แนวใช้มือซ้าย เอ๊ะ เสียง
เป็นอะไรที่สำคัญมากถ้าทำหายก็ไม่ได้กลับบ้าน
มองเลขไม่เห็นนะ 5 บาทครับ
อุ้ย
เฮ้ยพสข37นะ
อีน้องมึงดึงมาดิ
ฮึ <laughs> จอดให้เราถ่ายพอดีเป๊ะ สวัสดีครับพี่ จอดให้ถ่ายเป๊ะ นะ บางวันก็ไม่ได้มา วันเสาร์ไปนี่มาหนองคาย วันที่24นั่งเข้าเมืองอีก เมืองโคราช ชุดไม่คุ้นนะแสดงว่าเป็นของขบวน424หรือเปล่า <laughs> นี่นะ เอ้ย อะไร เออให้มันอยู่พอ ยังมีคนขึ้นอีกเยอะนะวันนี้รถจะออกโล่งๆ ถ้า37นี่ไม่ต้องพูดถึงฮะไปกัน1016แล้วก็47 1046นะ ดีนะ ลมออกวีดล้วนๆ1016นะ และ ไปแล้วครับบ4167 417นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนสวัสดีครับ